กินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบขึ้นมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดยพร้าวหอมกะทิแท้100%หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี น้ำจิ้มไก่ตราสุรี แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปีบิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเชฟปูนิมมาศรีเมคานนท์ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกับข้าวเช้านี้ แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมวันอาทิตย์สบายๆเป็นวันหยุดนะครับผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ปากช่องเขาใหญ่แล้ววันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอิ่มทานน้ำ558นี่มีโค้ดเคล็ดลับความอร่อยด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าร้านนี้จะมีเมนูเด็ดอะไรให้ได้ชิมกันบ้างเข้าไปดูข้างในเลยครับ
พร้าวหอมกะทิแท้100%หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี น้ำจิ้มไก่ตราสุรี
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณแม่ประหยัดนะครับเป็นเจ้าของสูตรอาหารของร้านอิ่มทานนะ5558เกินไปตัวหนึ่ง5 <laughs> มันทำไมมันต้องมี5กี่ตัวคุณแม่
52 ตัว
5 2ตัวนะมันทำที่มาของ558นี่มาจากไหนอยากรู้อันนี้ก่อนเลย
ค่ะ เราเริ่มสร้างปีพ.ศ. 558 ก็เลยเอาอันนี้
อ๋อ
เป็นเลขที่ ร้านเลย
โอ้โหแสดงว่าเป็นเลขมงคลของที่ร้าน
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนี่เดินทางมาที่ร้านอิ่มทานน้ำเนี่ยเมนูที่จะต้องสั่งเลยพลาดไม่ได้คือเมนูอะไรครับคุณแม่
ปลากระพงทอดราดน้ำปลา
อ๋อปลากระพงทอดราดน้ำปลาเหรอ
ใช่
แล้วมีเมนูอย่างอื่นอีกไหมครับ
ขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมัน
แกงคั่วหอยขมค่ะ
แกงคั่วหอยขมคุณแม่ประหยัดครับพอจะบอกคุณผู้ชมสักหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมมาเที่ยวที่ปากช่องเขาใหญ่เนี่ยจะต้องมากินอาหารที่ร้านนี้
เพราะว่าร้านเราเนี่ยส่วนมากจะมีเมนูแนะนำปลาส่วนมากจะขายปลามากกว่า
อ๋อ
อาหารสุขภาพ
ปลานี่ดีต่อสุขภาพ
ปลา ใช่ใช่ใช่
กินแล้วไม่อ้วนด้วยผมกินประจำ
ค่ะ
<laughs> อยู่บ้านนี่กินปลาทุกมื้อ่
ใช
รับประกันได้เลยกินแล้วจะหุ่นดีเหมือนผมเนี่ยคุณแม่
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่าสถานที่ใหญ่โตนะจัดเลี้ยงได้ด้วย
ค่ะ
แต่งงานได้ไหม
แต่งงานสัมมนากินเลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นได้งานบวชได้ไหม
ได้ ได้ค่ะได้
ได้ด้วย
เอาก็กินเลี้ยงไง
จัดงานบวชก็ได้
<laughs> ค่ะจัดงานแต่ง
รับลูกค้าได้กี่คนครับ
ประมาณ250
อุ้ยยา250 คนนี่เหมือนโรงแรม3 ดาวเลยนะ3 ดาวย่อมๆเลยนะอย่างสมมุติว่าคนที่มาจากนอกพื้นที่เนี่ยบางทีหาร้านไม่เจอไงตัวผมเองเนี่ยมาจากอเมริกาบางทีเส้นทางในประเทศไทยเนี่ยงงคุณแม่ฝากบอกทางที่ร้านหน่อยได้ไหมครับถ้าจะมาที่ร้านนี้ต้องทำยังไงครับ
เบอร์โทรมาก่อนเลย
ต้องโทรมาก่อนเลยนะ ขั้นต้นนะคุณผู้ชมโทรมาก่อนเลยเบอร์โทรนั้นคือ
087-879-5388 ค่ะ
88มีเพจไหมคุณแม่เพจร้าน
มีเพจร้านอิ่มทานน้ำ558ค่ะ
อ๋อแล้วคุณแม่เป็นแอดมินเองหรือเปล่าตอบเองเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะตอบเองเลยค่ะ
โอ้โห นี่
เชิญได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับโทรมาหาคุณแม่ประหยัดก่อนหรือไม่ก็ message ข้อความมาแชทคุยกับคุณแม่ประหยัดได้นี่เป็นยังไงล่ะเช้านี้ผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลยคุณแม่ผมต้องขอตัวไปกินอาหารฝีมือคุณแม่ก่อนนะครับ
ได้เลย
ยังไงช่วงนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณแม่ที่ครัวนะคุณแม่ไปทำอาหารอร่อยๆมาให้ผมชิมนะอย่าลืมนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่เป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นมีความสุขมากที่สุดเพราะว่าจะต้องมานั่งชิมอาหารแต่ละอย่างให้คุณผู้ชมได้ดู <laughs> ก่อนจะชิมมือนี่ล้างสะอาดแล้ว และต้องขอบอกก่อนว่าช้อนกลางช้อนใครช้อนมันอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับผมไม่จำเป็นเพราะว่าทั้งโต๊ะนี้ผมกินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย <laughs> บอกคุณผู้ชมแล้วนะ มาเริ่มต้นเมนูแรกนะครับ แกงคั่วหอยขม พริกแกงคั่วเนี่ยนะไม่ได้ทำง่ายๆนะต้องเอาเครื่องเทศอะไรต่างๆนานามาคั่วก่อนนะถ้าคั่วไม่ดีเป็นยังไงไม่หอม หอยขมนี่ ผู้ชมเขาบอกว่าเอามาจากลำตะคองเลยนะเนี่ย ชิมสิ หอยขมนะคุณผู้ชมไม่มีคาวเลยนะเคล็ดลับความอร่อยเมื่อกี้คุณแม่ประหยัดกระซิบบอกว่าจะต้องเอาหอยขมสดๆนะครับไปต้มกับเครื่องเทศข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมดงหอมแดงก่อนแล้วค่อยมาแงะทีละตัวทีละตัวอย่างนี้นะถ้าไปซื้อหอยขมแบบที่แกะมาแล้วแช่ฟิตมามันไม่อร่อยไม่ได้คุณแม่ประหยัดไม่ยอมรสชาติพริกแกงคั่วที่นี่บอกเลยไม่เหมือนที่อื่นไปกินพริกแกงคั่วมาหวานเจี๊ยบเลยนึกว่ากินรสช่องที่นี่ไม่ใช่ที่นี่รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม เล่าให้คุณผู้ชม10 ปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นก็ไม่เท่าเอาใส่ปากเองนะถ้าคุณผู้ชมอ่ะอยากจะรู้รสชาติที่แท้จริงต้องแวะมากินต่อเลยนะ ปลากระพงทอดน้ำปลาไม่ใช่ใครจะทอดกันได้ง่ายๆนะทอดกินเองที่บ้านน่ะไม่ค่อยจะอร่อยหรอกคุณผู้ชมเพราะว่าปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยมันต้องใช้น้ำมันเยอะๆกระทะใหญ่ๆเร่งไฟให้ร้อนจัดนะใส่ปลากระพงลงไปเนี่ยน้ำมันฟู อย่างนี้นะหรี่ไฟนิดหน่อยให้ปลากระพงเนี่ยมันกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มอยู่ข้างใน บอกเลยถ้าเคี้ยวไปไม่ดังกรอบนะ จะโกรธคุณแม่ประหยัด กรอบมาก ข้างในนุ่มมากแล้วขอกินคู่กับยำมะม่วงหน่อยให้คุณผู้ชมดูชัดๆเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยเพราะปลาเนี่ยไม่ใช่ไซส์เล็กๆนะคุณผู้ชมไปกินบางร้านไซส์ตัวตี๊ดเดียวเท่านั้นเองนี่ไม่ได้เลยต้องไปเป็นปลากระพงตัวใหญ่นะโอ้ กินกับยำมะม่วง บางร้านก็ไป adapt เป็นยำแอปเปิลอะไรอย่างนี้แอปเปิลเปรี้ยวนะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าร้านนี้ใช้มะม่วง เป็นแบบว่าความอร่อยแบบดั้งเดิม มีความสุขทุกครั้งที่ได้กินปลากระพงทอดน้ำปลา คู่กับยำมะม่วงเปรี้ยวๆแล้วก็มีถั่วนะมันๆหน่อย คราวนี้เราจะผ่อนคลายกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะกินต้มยำปลาคัง เมนูนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ผมชอบมาก มันกินแล้วเป็นอาหารเพื่อสุขภาพลดความอ้วนโอ้โห ผมมากินทุกวันเลยปลาเนี่ย กินแล้วหุ่นก็จะดี ไหนลองชิมหน่อยสิต้มยำร้อนๆนี่เครื่องถึงเครื่องหรือเปล่าร้านนี้ อย่าให้ต้องคิดมากนะว่าใส่รสชาติอะไรไปบ้างไม่ใช่กินเข้าไปแล้วไม่ใช่อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้แหละใช่เลยนะคุณแม่ รสชาติน้ำต้มยำนี่ถึงเครื่องมาก คุณแม่นี่เขาชื่อประหยัดนะแต่ว่าเครื่องเขาใส่แบบไม่อั้นเลยอ่ะไม่เห็นประหยัดเหมือนชื่อเลยคุณผู้ชมครับผม confirm เลยว่าเมนูอาหารที่ผมชิมเนี่ยอร่อยได้เรื่อง
น้ำจิ้มสุกี้สุรีสุรีจิ้มได้ จิ้มดีสุรีสุรีอร่อยเพิ่มทันใจกินสุกี้เมื่อไรให้นึกถึงสุรีสุรีชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม
บิ๊กซีถูกจริงราคาขายส่งเราช่วยคุณประหยัดอาหารสดลดจริงถึง 9 กันยายน ไข่ไก่แพ็ค30 ฟองเพียง91 บาท กุ้งขาวกิโลกรัมละ159 บาท
ช็อปที่บิ๊กซีถูกจ้าเบลล่า confirm
ทำไมเชฟเลือกกะทิพร้าวหอม เรารู้จริงตั้งแต่การเลือกมะพร้าวห้าว แก่จัดหอม ธรรมชาติ มันเข้มข้น ทั้งคาว ทั้งหวานกล่องเดียวอยู่ กะทิพร้าวหอม รับประกันความอร่อย
ถูกจริงต้องที่บิ๊กซีลดทันทีสูงสุด210 บาท เมื่อช็อปทุก799 บาท และใช้1คะแนนบิ๊กการ์ดมรกตน้ำมันปาล์มถูกจริง 29 บาทเบญจรงค์ข้าวหอมถูกจริง 169 บาท ถึง 7 กันยายนนี้ถูกจริงต้องที่บิ๊กซี
กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดยบิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูแบบง่ายๆแต่อร่อยได้เรื่องกันเมนูนี้มีชื่อว่าหมูย่างกะทิสดเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนก่อนจะลงมือทำนะครับเริ่มต้นที่น้ำตาลวันนี้เนี่ยผมใช้น้ำตาลปี๊บนะครับเป็นแบบน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายด้วยแล้วก็มีน้ำมันหอยมีซอสปรุงรสนะครับพริกไทยป่นแตงกวาส่วนหมูเนี่ยผมใช้เป็นส่วนของสันคอหมูนะครับแล้วก็ผมก็มีรากผักชีกระเทียมด้วยนี่เตรียมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยและชื่อเมนูหมูย่างกะทิสดขาดไม่ได้นั่นก็คือกะทิครับผมลงมือทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะต้องหมักหมูก่อนนะเครื่องหมักนะคุณผู้ชมใส่ลงไปในอ่างผสมให้หมดเลย ทุกอย่างใส่สันคอหมูลงไปหลังจากที่คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่ หัวกะทิครับเพิ่มความหอมแล้วก็จะทำให้หมูนั้นน่ะนุ่มด้วยเราจะหมักเอาไว้3ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการย่างกันครับและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไป3ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมูผมเนี่ยเครื่องปรุงทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยแล้ว รออะไรล่ะตั้งเตาย่างเลยดีกว่าตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันนิดหน่อยพอ ใส่เยอะก็จะกลายเป็นทอดนะ กระทะร้อนได้ที่เอาหมูลงไปย่างเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูหมูย่างกะทิสด ผมเพิ่มความแซ่บ เพิ่มน้ำจิ้มแจ่วลงไปด้วยในเมนูนี้ น่าเสียดายจังเลยสำหรับรายการกับข้าวเช้านี้วันนี้หมดเวลาลงแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมเชฟปูนะครับ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
เมืองอัจฉริยะ
ประสบการณ์อัจฉริยะ
พร้อมหรือยังกับชีวิตอัจฉริยะ ที่ครบกว่า แรงกว่า
มั่งคั่งอย่างมั่นคง คือความสุขทางการเงินที่ทุก